สวัสดีครับก๊อฟตะวันฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวรถอีกหนึ่งคันครับของพี่สมพงษ์เป็น Wildtrak ขับ2นะครับราคา 132,000 บาทนะครับมีอะไรแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูรอบรถกันก่อนครับด้านหน้านะครับตัวนี้มีก็เปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงครับมีสกู๊ปนะฮะที่เปลี่ยนใส่ซุ้มล้อไปมีเปลี่ยนแม็กนะครับกาบประตูนะครับเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับตัว roll bar เป็นสปอร์ตของ Wildtrak เหมือนเดิมมีเปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะครับผมกันชนหลังแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับนี่คือการแต่งแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละรายการนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับเดี๋ยวก๊อฟอธิบายให้ฟัง เจาะกันทีละตัวเลยนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับของพี่สมพงษ์ Wildtrak คันนี้นะครับครับมาที่ชิ้นแรกกันก่อนนะครับฝากระโปรงนะครับทรงฟิตแน่นอนตัวนี้ใช้เป็นม้าสีดำนะครับตัดกับสีดำด้านแล้วก็สีดำเงาเพื่อให้เข้ากับตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า Raptor FORD ตัวนี้ใช้เป็นสีดำเงาตัวอักษรทั้งหมดเลยแล้วก็ใส่ไฟ LED สีขาว 3 จุดเพิ่มเข้าไปไฟหน้าที่เห็นอยู่นี่คือโคมเดิมนะครับแต่ไปเปลี่ยนเป็นสเต็ปของ Mustang นะครับไฟเดียวิ่งนะครับเป็น 3 ขีดแบบนี้แล้วก็ใช้เป็น Devil Eye นะครับแล้วก็มีไฟวงแหวนใส่เข้าไปด้วยกันชนตัวหน้าของตัวรถนี่คือกันชนเดิมที่มาในชุดของ Wildtrak อยู่แล้วมีไฟตัดหมอกให้ครบนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างครับซุ้มล้อด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับใส่ซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบดำด้านเข้าไปนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแม็กนะครับแม็กเดิมนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นแม็กลายดอกไม้นั่นเองครับใช้เป็นแม็ก 16 ลายดอกไม้ใช้เป็นยาง Hankook นะครับตัวนี้เป็นยาง AT นะครับซีรีส์ของยางอยู่ที่ 265 75 R16 นะครับเน้นในความใหญ่ของแก้มยางทำให้แก้มยางมันดูหนานะครับแล้วก็รถดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนั่นเองความสูงของตัวรถเท่าเดิมนะครับคันนี้ส่วนของตัวด้านข้างนะครับคันนี้พี่สมพงษ์ไม่ได้ติดเป็นสติกเกอร์นะครับแต่ใส่เป็นตัวกาบประตูชุดนี้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับตัวกาบประตูทรงไว้ลายตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้ตัวประตูตัวรถนะครับ body ดูใหญ่และมีมิติที่ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบันไดข้างเป็นบันไดข้างเดิมของตัวรถนะครับใส่เบ้ามือเปิดเข้าไปนะครับคิ้วกันสาดใส่เข้าไปตัว roll bar ตัวนี้จะมีอยู่แล้วในชุดของ Wildtrak ไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ sport bar ตัวนี้ก็มากับตัวรถเลยนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ sport bar ตัดด้วยสีส้มนั่นเองนะครับที่เปลี่ยนไปอีกอันหนึงนะครับไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือไฟท้ายครับไฟท้ายเดิมเปลี่ยนออกนะครับใช้เป็นไฟท้ายรูปตัว C เท่ๆแบบนี้เลยนะครับสวยด้วยนะครับมองเห็นชัดแล้วก็ดูดีมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็กันชนท้ายครับเปลี่ยนออกนะครับกันชนท้ายของเดิมเปลี่ยนออกตัวนี้ใช้เป็นกันชนเหล็กใส่เข้าไปครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟถอยให้นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็หูลากจูงนะครับใส่ให้เรียบร้อยในตัวของ Wildtrak นะครับใต้โลโก้ก็จะมีกล้องถอยหลังติดมาให้กับตัวรถอยู่แล้วซึ่งออกจอของตัวรถเลยเดี๋ยวก็พาดูภายในของ Wildtrak ขับ2นะครับว่าเป็นยังไงและเป็นแบบไหนกันในส่วนของกุญแจนะครับของ Wildtrak ก็จะเป็น keyless แบบนี้แล้วนะครับเวลาเปิดก็แค่พกไว้กับกระเป๋าเท่านั้นเองครับแล้วก็เอามือล้วงเปิดเข้าไปแบบนี้ก็สามารถที่จะเปิดประตูขึ้นรถเลยนะครับไม่ต้องมาคอยกดปลดล็อกแล้ว ภายในของตัว Wildtrak ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับคาดด้วยด้ายสีส้มนี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับปรับเป็นไฟฟ้าได้เป็นชุดตัดด้ายสีส้มทั้งคันเลยนะครับเป็นชุดหนังพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแบบ multifunction นะครับควบคุมต่างๆที่พวงมาลัยได้นะครับ cruise control ปรับความสว่างหน้าจอควบคุมหน้าจอคำสั่งเสียงแล้วก็เรื่องของเครื่องเสียงก็ปรับได้ที่พวงมาลัยนะครับผมหน้าจอเป็น Sync 3ขนาด8 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ Wildtrak ตัวนี้นะครับจะใช้กับเครื่องยนต์ 2.0 Turbo นะครับ 180 แรงม้านั่นเองทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับมีโหมดเล่นที่หัวเกียร์เปลี่ยนสปอร์ตเกียร์ manual นะครับปรับที่หัวเกียร์ได้เลยในส่วนของตัวปรับไฟของ Wildtrak นะครับที่จะพิเศษกว่า XLT ก็คือมันเป็นออโต้เหมือนกันครับใช่แต่ว่าจะมีในเรื่องของตัวนี้ครับเขาเรียกว่าการปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้านะครับตัว Wildtrak จะสามารถปรับได้นะครับเวลาบรรทุกหนักๆไฟมันเชิดไปก็สามารถปรับระดับสูงต่ำของตัวโคมไฟหน้าได้ซึ่ง XLT จะไม่มีจะมีใน Wildtrak ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับกดเข้าไปนี่คือการตั้งนะครับผมเปิดปิดตัวนี้เปิดความสว่างของตัว display หน้าจอนะครับกระจกเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าตรงนี้นะครับผมเปิดไฟตัดหมอกต่างๆนะครับนี่คือภายในของ Wildtrak ครับราคา 132,000 บาทคันนี้ครับ เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้รถของพี่สมพงษ์นะครับ Wildtrak ขับ 2 ราคา 132,000 บาท สีดำนะครับแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับผมลูกค้าคนไหนอยู่ทั่วประเทศไทยที่ดูคลิปของก๊อฟตะวันอยู่นะครับทักเข้ามาที่เพจก๊อฟตะวันได้ครับหรือโทรเข้ามาปรึกษานะครับเบอร์ 098-653-6464 098-653-6464 นะครับโทรเข้ามาปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ก๊อฟยังมีช่อง YouTube ด้วยนะครับสะกดเป็นภาษาอังกฤษก๊อฟตะวันเหมือนกันนะครับวันนี้ก๊อฟลาไปกับรถหล่อๆเท่ๆของพี่สมพงษ์ครับ สวัสดีครับ